นี้นะครับเป็นกิจกรรม 2 เรื่องสำคัญนะครับ ก็คือ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีนะครับ ที่สนามของ FBT ที่มีนบุรีแห่งนี้ได้มีการจัดกีฬา จักรยานขาไถโดย สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่ง ก็มีการคิดกีฬาที่มีความสำคัญนะครับ มีความสร้างสรรค์มากสำหรับการสร้างพื้นฐานในเรื่องของความแข็งแรงของเด็กนะครับ เด็กเริ่มตั้งแต่อายุขวบกว่าๆก็เข้าเริ่มการแข่งขันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเด็กที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยจะต้อง มีการมีส่วนร่วมของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ แล้วเราจะเห็นว่า เด็กบางคนก็แข่งขันไม่ได้ร้องไห้ไปด้วย แต่เขาก็เข้าสู่การแข่งขันได้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นคนนำนะครับ บางคนก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็เข้าสู่เส้นชัย เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีความสำคัญมากในเชิงของ การสร้าง ให้เด็กทุกคนมีความแข็งแรงนะครับ สร้างความอบอุ่นของการใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว ก็ขอให้เราได้ช่วยกันสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ปกติแล้วผมขับเคลื่อนนโยบายเด็กปฐมวัยตั้งแต่2 ขวบ 3 ขวบนะครับ แต่วันนี้ก็เห็นเด็กอายุต่ำกว่าช่วงปฐมวัย ซึ่ง งานวิจัยก็ ชัดเจนแล้วว่าในช่วงอายุขนาดนี้การพัฒนาสมองเนี่ยเน้นเรื่องเล่นเป็นหลักนะครับ เล่นเปลี่ยนโลกเด็กปฐมวัย เพราะนั้นกีฬาขาไถเนี่ยก็คงจะต้องได้รับความนิยมต่อไปนะครับ ของทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ก็ขอให้พวกเราใช้โอกาสในวันเด็กนะครับ สนับสนุนให้เด็กแข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ มีความอบอุ่นในครอบครัว แล้วก็เดินหน้าสร้างคนให้มีความ ทั้งแข็งแรงด้วยมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยและมีคุณภาพด้วยครับ